ที่เรามาในวันนี้ก็เพื่อที่จะมาเพิ่มศรัทธาของเราให้เป็นศรัทธาที่แข็งแกร่ง เป็นศรัทธาที่หนักแน่น ถึงแม้ว่าจะมีลมพายุพัดกระหน่ำขนาดไหน แต่พวกเราก็ยังมีความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย ในคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แล้วก็มาประกาศพระศาสนานั้น มันเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่า เรามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เรามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึก มีพระพุทธเจ้า มีพระธรรมเจ้า มีพระสงฆ์เจ้าอยู่ในชีวิตจิตใจของเรา ก็เชื่อว่าพวกเราจะไม่ตกไปสู่ที่ชั่ว เราอย่าไปพึ่งพาอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นรุกขเทวดา โคนไม้จอมปลวก ภูเขาลำเนาไพร เราอย่าคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีใครศักดิ์สิทธิ์เท่าองค์มาสัมพุทธเจ้าของเรา ซึ่งถือว่าเป็นศาสดา เป็นครูผู้สอนของและมนุษย์ทั้งหลาย ถ้าหากว่าเราประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนไว้ ชี้แจงไว้ บอกกล่าวไว้ พวกเราก็จะเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดี ไม่ใช่ว่าเรานุ่งขาวห่มขาว สมาทานศีลห้า สมาทานศีลแปดไปแล้ว แต่ไม่เข้าใจความหมายในการรักษาศีล ไม่เข้าใจความหมายของการประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่มีความเลื่อมใสศรัทธาต่อครูคือพระพุทธเจ้าของเรา แบบนี้ก็ถือว่าเป็นชาวพุทธตามใบทะเบียนบ้านเท่านั้น ไม่ได้เป็นชาวพุทธโดยแก่นแท้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเรามาในวันนี้ก็เพื่อที่จะมาเพิ่มพูนความรู้ สิ่งที่สำคัญมากที่สุด โครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่คณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อธรรมชโยได้จัดขึ้น เพื่อให้พวกเราได้น้อมบูชาธรรมของหลวงพ่อ เนื่องในโอกาสที่หลวงพ่อได้เจริญอายุปีนี้ 81 ปี 81 ปีของหลวงพ่อ ก็จึงมีการถวายกฐินทั่วประเทศไทย 30,000 กว่าวัด ที่ 10,000 บาท แล้วก็ 100,000 บาท ตามที่ทางคณะก็ได้ จะว่าเยอะก็เยอะ จะว่าน้อยก็น้อย สำหรับอาตมาภาพถือว่าเยอะ วัดละ 10,000 บาท เราจะหามาจากไหนล่ะ มานอกคอกนาเรา ปีหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า 10,000 บาทนะ อย่างน้อยก็นำมาจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ในแต่ละวัดด้วย เห็นไหม มีคุณค่าอย่างมากเลย เพราะฉะนั้นวันนี้อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายได้มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรม ตามแนวทางของพระพุทธเจ้า เพื่อที่จะส่งพลังบุญพลังกุศล คุณงามความดี บารมีธรรมทั้งหลาย ให้หลวงพ่อชัยบูรณ์ธรรมชโย อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ให้ท่านมีอายุมั่นขวัญยืน เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของอุบาสกอุบาสิกา ของพุทธบุตรทั้งหลายทั่วประเทศไทย ถ้าหากว่าหลวงพ่อมีความทุกข์ ก็ขอให้หลวงพ่อพ้นจากความทุกข์ ถ้าหากว่าหลวงพ่อมีความสุข ก็ขอให้หลวงพ่อมีความสุข อายุมั่นขวัญยืน เผยแผ่พระพุทธศาสนา เป็นที่สักการะบูชาให้แก่